สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะถ้าเจ้ามีแผนการอยู่ในใจจริงเราสามารถตกลงกันได้โดยการให้ความช่วยเหลือต่อข้าในแบบอื่นและในไม่ช้าข้าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอนพวกเจ้าก็น่าจะเห็นแล้วว่าความเร็วในการฝึกฝนของข้าไม่เหมือนกับคนอื่นการที่พวกเจ้าลงทุนในตัวข้าจะถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วสักวันหนึ่งข้าจะกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของพวกเจ้า เจ้าหนูเจ้าระวังตัวเกินไปแล้วเราไม่ได้พยายามทำเรื่องชั่วร้ายยิ่งกว่านั้นไม่ได้พยายามทำให้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของเราสิ่งที่เรามอบให้เป็นเพราะพวกเราชื่นชมในตัวเจ้าจริงๆเปลวไฟในเบ้าตาของกะโหลกแก้วทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่อยๆกลายเป็นหลุมสีม่วงทองสองรูซื่อหาวรู้สึกสงบมากขึ้นเรื่อยๆจิตใจของเขาไม่วอกแวกความผันผวนทางอารมณ์ทั้งหมดของเขาหายไปและใกล้จะผลอยหลับลงในทุกทีทันใดนั้นเขารู้สึกง่วงนอนซื่อหาวเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดแล้วจะไม่หลับไม่นอนตลอดหลายแสนปีก็ไม่เป็นปัญหาดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องไม่เป็นธรรมชาติอย่างแน่นอนกระบี่หญ้าคาถูกฟันออกไปด้านหน้าเจจำนงกระบี่กระแทกเข้าใส่แท่นบูชาการโจมตีของสิ่งมีชีวิตสูงสุดก็เพียงพอแล้วจะทำลายดวงดาวบนท้องฟ้าฟาดฟันจักรวาลให้ออกเป็นสองส่วนอย่างไรก็ตามสิ่งประดิษฐ์บนแท่นบูชานั้นไม่ธรรมดาเลยกระดูกแขนสีทองเริ่มบินออกไปทันทีด้วยเสียงหงมันฟาดลงมาปกคลุมสวรรค์และปฐพีล้อมรอบความว่างเปล่าพร้อมกับปิดผนึกพลังกระบี่ไว้ หลังจากการปะทะกันอย่างดุเดือดหลุมดำนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นพร้อมกระดูดกลืนแก่นแท้ทางสวรรค์และปฐพีเข้าไปเมื่อสถานที่นี้เงียบลงแท่นบูชาก็ยังคงอยู่ที่นั่นกระดูกแขนยังคงราวกับหล่อมาจากทองคำลอยอยู่ในความว่างเปล่าแสงที่ลุกเป็นไฟในเบ้าตากระโหลกศีรษะกระพริบอย่างต่อเนื่องลูกตานั้นยังคงเคลื่อนไหวจ้องมองไปยังซือหาวเจ้าหนูเจ้าพยายามจะต่อสู้กับพวกเราจนตายที่นี่หรือ กระโหลกศีรษะกล่าวพวกเจ้าเลือกอย่างนี้เองถ้าพวกเจ้าต้องการใช้ความแข็งกร้าวข้าจะตอบสนองให้ถึงที่สุดซือหาวกล่าวเขามีความมั่นใจระดับหนึ่งเพราะหากอีกฝ่ายมีพละกำลังเพียงพอพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องพูดกันยืดยาวถึงขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปซะพวกเราเบื่อจะพูดกับเจ้าอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้เราจะเป็นเพียงคนแปลกหน้ากะโหลกศีรษะกล่าวข้าบอกแล้วไงว่าถ้าพวกเจ้าเชื่อข้าพวกเราสามารถร่วมมือกันได้ หากพวกเราร่วมมือกันไม่เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไม่เสียเปรียบแต่พวกเรายังสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่กันและกันได้อีกด้วยซือหาวไม่ได้กลับออกไปแต่พยายามโน้มน้าวสิ่งมีชีวิตพวกนั้นหลังจากเงียบไปนานกะโหลกศีรษะแก้วยอมประนีประนอม ลูกตาซือหาวหดลงเขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ดูค่อนข้างรีบเร่งเหมือนกับเวลาพวกเขาเหลือไม่มากแล้วไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่ยอมรับข้อเสนอแบบนี้อย่างแน่นอนแท่นบูชานั้นหดเล็กลงจนมีขนาดเท่ากำปั้นจากนั้นกระดูกแขนสีทองลูกตาที่มีเลือดออกและกระโหลกแก้วก็หดลงแต่ยังคงจัดเรียงอยู่บนนั้นแท่นบูชาลอยเข้าหาซือหาวอย่างช้าๆซือหาวไม่กล้าแบกมันบนตัวเขาเพราะกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากเต่า การตื่นลูกของเต่าไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่น้อยเจ้าไม่จำเป็นต้องสงสัยเราเราจะไม่ทำร้ายเจ้ากระโหลกแก้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาในเมื่อเรากำลังจะเดินบนเส้นทางเดียวกันเลือกให้ความร่วมมือกันแล้วมีบางอย่างที่เจ้าสามารถบอกข้าได้หรือไม่ ซือหาวถามเจ้าอยากรู้อะไรกระโหลกแก้วถามพวกเจ้าเป็นใครกันมาที่นี่ทำไมมาทำอะไรที่นี่อาณาจักรสุสานตะวันตกนี้สร้างขึ้นโดยพวกเจ้าหรือเปล่าพวกเจ้ามีวัตถุประสงค์อะไรถึงพยายามเชื่อมต่ออาณาจักรแห่งความว่างเปล่าหลังจากถอนหายใจแท่นบูชาขนาดเท่ากำปั้นเงียบลงไม่ได้ยินคำตอบใดๆเป็นเวลานานซือหาวไม่ได้พูดอะไรเช่นกันเขารออย่างใจเย็นถ้าข้าบอกเจ้าว่าพวกเราคือผู้ที่พ่ายแพ้ถูกทุบตีอย่างแสนสาหัสแล้วหนีมาที่นี่เจ้าจะเชื่อหรือไม่ กระโหลกศีรษะถามในที่สุดขอทราบรายละเอียดเสือหาวถามออกไปตรงๆเราเป็นผู้พ่ายแพ้ถูกทำลายร่างกายอย่างยับเยินแม้แต่ความทรงจำยังถูกลบล้างไปด้วยเพราะว่าเราสูญเสียร่างกายไปนานเกินไปพวกเรามีเจตจำนงเพียงอย่างเดียวที่เหลืออยู่คือต้องฟื้นฟูความแข็งแกร่งให้กลับมาพวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะดังนั้นพวกเราต้องฟื้นฟูคืนสง่าราศีของเราให้สมกับเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะกะโหลกศีรษะกล่าวใบหน้าซือหาวเปลี่ยนไปนี่เป็นหายนะที่มีชีวิตยืนยาวหรือไม่บางทีพวกเขาอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์หนึ่ง แล้วเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือศัตรูพวกเราจำไม่ได้พวกเราคือสิ่งมีชีวิตที่พ่ายแพ้จากการประลองครั้งสุดท้าย กะโหลกศีรษะกล่าวอย่างเศร้าใจอะไรซือหาวตกใจอย่างมากครั้งนี้เขาตกใจอย่างแท้จริง ไม่คิดว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะมีภูมิหลังแข็งแกร่งจนสามารถเข้าร่วมการประลองได้จริงๆ การประลองครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นมานานมากว่ากันว่ามันเกิดขึ้นก่อนยุคเซียนโบราณด้วยซ้ำพวกเราคือสิ่งมีชีวิตที่พ่ายแพ้จากการประลองเมื่อการประลองกำลังเริ่มขึ้นอีกครั้งพวกเราต้องกลับไปต่อสู้ให้ได้กะโหลกแก้วกล่าวซือหาวคิดกับตัวเองเขารู้สึกว่าการประลองครั้งยิ่งใหญ่ในอนาคตจะน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆมันมีความเกี่ยวข้องอย่างกว้างขวางมากเกินไปราวกับสัตว์ประหลาดโบราณจากยุคอันยิ่งใหญ่หลายยุคจะปรากฏตัวเข้าร่วมการประลองครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นกับดินแดนสุสานตะวันตกข้าเชื่อว่าพวกเจ้าชัดเจนเรื่องนี้อยู่แล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะปฏิเสธได้ซือหาวรู้สึกสงสัยอาณาจักรสุสานตะวันตกถูกสร้างขึ้นอย่างบังเอิญโดยเราก่อนหน้านี้เราค้นพบตำรากระดูกเล่มหนึ่งถ้าเจ้าไม่เชื่อเจ้าสามารถอ่านมันได้ เมื่อมันพูดถึงตรงนี้มันก็คายตำรากระดูกเล่มหนึ่งออกมาจากปากอย่างไรก็ตามกระโหลกศีรษะได้ปฏิเสธจะรวมดินแดนสุสานตะวันตกเข้ากับอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าพวกมันไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นผลดีต่อพวกมัน มีคนอื่นอีกไหมซือหาวไม่มั่นใจจริงๆมีใครบางคนมาที่หลังเราเมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาเขาพยายามทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จแต่พวกเราไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก กะโหลกแก้วกล่าวเขาหน้าตาเป็นอย่างไรเขามีภูมิหลังแบบไหนพวกเจ้าทุกคนเห็นด้วยตาตนเองไหมซือหาวถามได้สีหน้าจริงจังส่วนสูงเขามีแค่จ้างเดียวเท่านั้นร่างกายมีกลิ่นเน่าเหม็นราวกับว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตคลานออกมาจากภูเขาซากศพเขามีเกล็ดที่ไม่สมบูรณ์ปกคลุมร่างกายรวมทั้งยังมีขนสีขาวที่งอกออกมาอีกด้วยกะโหลกศีรษะกล่าวอย่างจริงจังเมื่อซือหาวได้ยินแบบนี้ใบหน้าของซือหาวก็บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงนั่นมันราชาปีศาจจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญจากตามิติ อย่าบอกนะว่ามันคือสัตว์ร้ายตัวนี้จริงๆ ไปกันเถิดซือหาวกล่าวในตอนท้าย เขารู้สึกว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดโบราณทั้งสามตัว มันเป็นการยากที่จะมองเห็นเบื้องหลังที่แท้จริงเขาไม่รู้ว่าที่พวกมันพูดเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จวิธีการที่ดีสุดก็คือหาสัตว์ประหลาดโบราณสักตัวเพื่อมาจัดการกับพวกมัน ในอาณาจักรเบื้องล่างมีใครบางคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมอยู่พอดีนั่นคือราชันดินแดนปิดผนึกคนนั้นแน่นอนว่าเขาตายไปแล้วตอนนี้เหลือเพียงกระโหลกศีรษะครึ่งเดียวของเขา อย่างไรก็ตามเจตจำนงของเขาดูมั่นคงอย่างน่าเหลือเชื่อดังนั้นเขาจึงไม่เต็มใจจะหายตัวไปจากโลกนี้ แท่นบูชาขนาดเท่ากำปั้นลอยขึ้นลงอย่างเงียบๆกระโหลกศีรษะกระดูกแขนสีทองลูกตาที่มีเลือดออกทั้งหมดเงียบลงหยุดความเคลื่อนไหวชั่วคราวเสือหาวเอื้อมมือออกไปปลดปล่อยเปลวไฟเซียนที่อยู่ในร่างกายออกมาห่อหุ้มแท่นบูชาหลังจากนั้นเขาเคลื่อนย้ายออกจากสุสานตะวันตก เขาไม่ต้องการที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปเพราะหากคำพูดของสัตว์ประหลาดโบราณเหล่านี้เป็นความจริงนั่นย่อมแสดงเห็นว่าราชาปีศาจยังคงมีชีวิตอยู่หรือบางทีสัตว์ประหลาดโบราณทั้งสามนี้อาจถูกสร้างขึ้นมาจากเจตจำนงของมันหรือเหตุผลที่ซือหาวบังเอิญมาพบกับสัตว์ประหลาดทั้งสามบนแท่นบูชาได้นั้นอาจเกิดจากการชักนำของราชาปีศาจดังนั้นเขาไม่สามารถวางใจได้ซือหาวต้องการเพิ่มระดับการบ่มเพาะตัวเองให้เร็วสุดโลกนี้ช่างวุ่นวายเหลือเกินเมื่อการประลองครั้งสำคัญเริ่มต้นขึ้นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอจะถูกกำจัดไปแม้แต่ในการต่อสู้ของยุคเซียนโบราณยังเกือบกวาดล้างสิ่งมีชีวิตจากเก้าสอนสิบพิภพไปจนหมดสิ้นว่ากันว่าในการประลองครั้งนี้สิ่งมีชีวิตที่เข้าร่วมล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งเทียบเท่าราชามาตะนั่นจะเป็นหายนะขนาดไหนมีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่รู้ได้ย้อนกลับไปในอดีตเหตุผลที่เก้าสอนสิบพิภพถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยสาเหตุที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดตายอย่างอนาถก็เพราะการต่อสู้บุคคลระดับราชามาตะเมื่อผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ปลดปล่อยพลังออกมาเล็กน้อยผู้บ่มเพาะธรรมดาอาจจะถูกเผาผลาญจนดับสูญทั้งกายและจิตอย่างง่ายดาย ด้านนอกการต่อสู้รุนแรงมากสาเหตุหลักเพราะสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ปรากฏขึ้นอย่างไม่รู้จบสถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์โบราณอันกว้างใหญ่ไพศาลภูเขาดึกดำบรรพ์ถูกทำลายจากการต่อสู้และปรากฏขึ้นมาอย่างต่อเนื่องต้นไม้โบราณตั้งตระหง่านอยู่ในหมู่เมฆปีเสียนกหยวนห่าวอีกาทองสามขาต่างบุกโจมตีเด็กหนุ่มสาวจากหมู่บ้านหินผาอย่างไม่หยุดหย่อน มู่ชิงจู้หลินและสื่อจงต่างได้รับบาดเจ็บร่างกายอาบไปด้วยเลือดบางคนนอนอยู่ที่พื้นไม่สามารถขยับตัวได้ต่อยคนอื่นคุ้มครองความปลอดภัยมีสิ่งมีชีวิตทรงพลังยังคงเข่นฆ่าออกมาไม่หยุดเด็กหนุ่มสาวกลุ่มผู้นำทั้งหลายต่างเหน็ดเหนื่อยจนแทบขาดใจตาย เหตุผลหลักๆที่ทำให้พวกเขาได้รับความเหน็ดเหนื่อยเช่นนี้ก็เพราะพวกมันมีมากเกินไปนั่นเองซื่อหาวยืนอยู่ที่นั่นยังคงไม่ดำเนินการใดๆด้วยเสียงสู่เต่าดำตัวใหญ่ก็บินไปซ่อนอยู่ข้างหลังเขามันมองไปรอบก่อนจะอุทานออกมาเต่าตัวนี้แทบจะบ้าตายอยู่แล้วมารดามันเถิดมีเต่าแก่ตัวหนึ่งตามล่าข้าอยู่ตลอดมันต้องเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณก่อนประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ภูเขาลูกใหญ่พังทลายลงทันทีกรงเล็บสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นหัวสีดำขนาดยักษ์ยื่นออกมาจากความว่างเปล่ามันคือเต่ายักษ์ตัวนั้นนั่นเองเต่าตัวนี้แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อพลังป้องกันมันมีมากมายมหาศาลเด็กๆจากหมู่บ้านหินผาไม่สามารถทำอะไรมันได้กระดองเต่าไหลไปด้วยพลังเซียนราวกับมันถูกสร้างมาจากทองคำเซียนแห่งความมืดข้ามู่ชิงหยวนลงมืออีกครั้งหอกสายฟ้าถูกปลดปล่อยออกมาจากมือของเขาเขาเป็นหนึ่งเดียวกับหอกกลายเป็นสายฟ้าสีทองพร้อมกับทะลวงเข้าใส่กระดองของเต่ายักษ์ตัวนั้นยานวิเศษจักรพรรดิสายฟ้าถูกปลดปล่อยออกมาขั้นสูงสุดมู่ชิงคือศิษย์ที่แข็งแกร่งสุดของซื่อหาวยังไม่ต้องสงสัยเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงมือจัดการสิ่งมีชีวิตจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุดแม้ว่านี่จะเป็นเพียงการฝึกแต่ต้องแสดงออกอย่างจริงจังหากเขายังไม่ปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่สำหรับคนอื่นมันจะไม่ใช่การฝึกฝนแล้วแต่จะเป็นการฆ่าตัวตายแทนแน่นอนว่าทุกคนจะต้องหลั่งเลือดไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความโหดร้ายของโลก การต่อสู้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงแม้แต่เด็กๆที่นอนอยู่ก็ยังกำอาวุธขึ้นมาต่อสู้กับทุกคนซื่อหาวยืนอยู่ที่นั่นเฝ้าดูทั้งหมดนี้อย่างใจเย็นแม้ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งแต่เขาก็ไม่คิดจะลงมือช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปให้เด็กพวกนี้เป็นคนจัดการเองพวกเขาต่อสู้จนท้องฟ้ามืดครึ้มดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไร้แสงเลือดปกคลุมพื้นที่มีผู้คนมากมายได้รับความทรมานอย่างมากอย่างแสนสาหัสซึ่งเด็กที่บาดเจ็บส่วนมากก็คือทายาทหมู่บ้านหินผาโดยตรงสัตว์ร้ายของที่นี่ยังคงพุ่งเข้ามาไม่หยุดหย่อนมันยากจริงๆที่จะจินตนาการว่าตอนนั้นมีกี่ศพที่ถูกฝังอยู่ที่นี่พวกมันมีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองหลังจากสัมผัสรัศมีพลังพิเศษของดินแดนสุสานตะวันตกอย่างยาวนานข้าจูรินถูกขนนกขนาดใหญ่สี่ชิ้นแทงทะลุร่างกายมีแม้กระทั่งเดือยแหลมของสัตว์อสูรพวกมันในเวลานี้นางกำลังต่อสู้กับนกศักดิ์สิทธิ์หลายตัว ในหมู่พวกมันมีกาทองสามขาที่ลงมือโหดเหี้ยมมากสุดมันพยายามจับจ้องจุดอ่อนของจูรินพร้อมกับลงมือในช่วงเวลาสำคัญท่ามกลางนกศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยังมีม้ามีเขาตัวหนึ่งอยู่ร่วมกับพวกมันด้วยมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วก่อนจะใช้เขาที่อยู่บนหน้าผากแทงทะลุหน้าอกของจูรินการต่อสู้ครั้งนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆณจุดนี้ทุกคนรู้สึกถึงอันตรายพวกเขาใกล้จะไม่สามารถรับมือศัตรูได้ข้าในสุดพวกเขาก็หมดแรงพลังแก่นแท้ที่ในร่างกายของพวกเขาถูกใช้ออกจนหมดแต่อสูรร้ายพวกนั้นยังคงบุกเข้ามาอย่างไม่หยุดพักเหลืออยู่เท่าไหร่พวกมันแค่วิญญาณและเจตจำนงที่พังทลายจะปรากฏออกมามากมายขนาดนี้ได้อย่างไรพวกมันมีตัวตนครึ่งหนึ่งเป็นวิญญาณครึ่งหนึ่งกับสามารถคืนชีพได้นี่มันน่าแปลกจริงๆซื่อหาวกล่าวกระโหลกบนแท่นบูชาเล็กเงียบงันพูดขึ้นอีกครั้งว่าอย่างน้อยก็เหลือเป็นล้านมิฉะนั้นโลกใบเล็กแบบนี้จะก่อตัวได้อย่างไรโลกใบนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพวกมันเอาละการต่อสู้วันนี้จบลงแค่นี้ซื่อหาวพูดเด็กเรานี่ดื้อรั้นอย่างยิ่งถึงแม้พวกเขาจะหมดแรงไปนานแล้วและมีคนไม่น้อยแน่นิ่งคล้ายกับเสียชีวิตไปจริงๆแต่พวกคนที่เหลือยังคงยืนหยัดต่อสู้ไม่หยุดซื่อหาวโบกสะบัดแขนเสื้อสัตว์ยักษ์ทุกตัวจึงบินออกไปราวกับหุ่นฟางทุกสิ่งทุกอย่างในสถานที่แห่งนี้ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นจากนั้นเขาปลดปล่อยแก่นแท้ระดับผู้สูงสุดของเขาเพื่อช่วยเหลือบางคนกำลังจะตายไม่เช่นนั้นพวกเขาจะตายไปจริงๆยังมีของดีบางอย่างอยู่ที่นี่มันสามารถช่วยเหลือเด็กพวกนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นได้กะโหลกแก้วแจ้งให้ซือหาวทราบว่ามีคลังสมบัติขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินสุสานตะวันตก ลุกขึ้นจากนั้นก็เริ่มขุดลงไปซือหาวสั่งเด็กๆเชื่อฟังคำสั่งซือหาวมาโดยตลอดแม้ว่าพวกเขาจะเหน็ดเหนื่อยอย่างหนักแต่พวกเขายังลุกขึ้นแล้วเริ่มลงมือขุดลงไปในดินดินและหินพุ่งขึ้นบนผิวถูกเปิดออกทุกคนต่างตกใจมีซากศพใต้ดินจำนวนมากทั้งหมดเป็นสายพันธุ์หายากมีบางที่ใหญ่เท่ายอดเขาบางอันมีขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือเท่านั้น เมื่อ พวกเขาเนี่ยขุดลึกลงไปชั้นดินก็ไม่เหี่ยวแห้งอีกต่อไปแต่กลับมีความเปียกชื้นจากนั้นพวกเขาก็ขุดลงไปในเหมืองโบราณจนถึงชั้นน้ำแข็งสถานที่แห่งนี้มีซากศพที่ไม่เน่าเปื่อยยังคงถูกรักษาไว้ในชั้นน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์เฮ้ยสมัยนั้นพวกเรากินเยอะจนอยากจะอาเจียนเมื่อพวกเด็กๆที่มาจากแดนรกร้างเห็นสิ่งเหล่านี้ท้องพวกเขาก็หดกลับทันทีกะโหลกแก้วรู้สึกพูดไม่ออกเล็กน้อยเดิมทีมันต้องการมอบสมบัติล้ำค่าให้กับพวกเขานี่เป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านี้มีแก่นแท้พลังที่สมบูรณ์หากถูกสกัดออกมามันจะเป็นยาขั้นเทพเลยทีเดียวนำพวกมันกลับไปทั้งหมดมู่ชิงสั่งทุกคนเคลื่อนตัวเข้าหาซากศพที่อยู่ด้านในด้วยความระมัดระวังอย่าเสียเวลาดีกว่าพวกเราควรนำเฉพาะไขกระดูกของพวกมันไปเพราะว่าแก่นแท้ทุกอย่างอยู่ที่นั่นสื่อจงกล่าว คนที่มีประสบการณ์ อู้ไม่เร็ว แม้แต่ศพของผู้สูงสุดก็ยังมี หากเราสามารถสกัดแก่นแท้ของมันออกมาได้ มันจะเทียบเท่ากับยาขั้นเทพเลยทีเดียว จูหลินพยักหน้าด้วยความพอใจ ในท้ายสุดพวกเขากลับมาจากการเดินทางคุ้มค่านำร่างสัตว์โบราณจำนวนมากกลับมา ขณะเดียวกันนี่ไม่ใช่ทั้งหมด ตามที่กระโหลกแก้วกล่าวไว้ ยิ่งอยู่ลึกเข้าไปยิ่งมีสิ่งมีชีวิตทรงพลัง ถูกฝังไว้มากมาย มันจะเป็นอันตรายแม้แต่ซือหาว ร่างกายผู้สูงสุดมากมายอย่างนั้นหรือซือหาวตกใจมาก อย่าว่าแต่ร่างกายผู้สูงสุดเลยหากเจ้าขุดลึกลงไป ยังมีสิ่งมีชีวิตอมตะไม่น้อยที่ถูกฝังอยู่ หากเจ้าสกัดแก่นแท้ของมันออกมา จะเทียบเท่ากับยาเซียนด้วยซ้ำ ยังมีตัวแข็งแกร่งกว่านี้อีกไหมซือหาวถามมีกระโหลกแก้วพยักหน้าซือหาวเริ่มคิดกับตัวเอง ถ้ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าสิ่งมีชีวิตอมตะ แล้วเขาจะอยู่ในระดับใด ที่นี่จะไม่น่ากลัวไปหน่อยหรือ แค่เพียงสิ่งมีชีวิตอมตะตัวเดียวก็น่ากลัวมากพอแล้ว ในระดับที่ลึกที่สุด เป็นที่ฝังศพของเรา กระโหลกแก้วกล่าวอย่างลึกซึ้งซือหาวตกตะลึงจากนั้นเขาก็เข้าใจอย่างสมบูรณ์ แก่นแท้ในไขกระดูกของพวกเจ้ายังอยู่หรือไม่ แล้วพวกเจ้ายังต้องการมันอีกไหมซือหาวถามพวกเขาตรงๆ กระโหลกแก้วหันกลับมาจ้องมองเขา เปลวไฟสีม่วงทองภายในเบ้าตาของมัน ค่อยๆเต้นเป็นจังหวะ กระดูกแขนสีทองนั้น ค่อยๆลอยขึ้นมา ส่วนดวงตาที่เต็มไปด้วยเลือดนั้นก็มีความดุดันขึ้นซือหาวตัดสินใจหยุดไม่ถามอีกต่อไป ผู้อาวุโส เนื่องจากที่แห่งนี้ถูกแยกออกเป็นหลายชั้น มันเปรียบเสมือนคลังสมบัติขนาดใหญ่ ข้าต้องขอให้พวกท่านเมตตาเด็กเหล่านี้ซือหาวกล่าวอย่างนอบน้อม เจ้าต้องการให้เราฝึกฝนเด็กพวกนี้ กระโหลกแก้วถาม ถูกต้องซือหาวพยักหน้า เจ้าไม่กลัวราชาปีศาจนั่นหรือ ข้าไม่กลัวเขา ด้วยความช่วยเหลือพวกท่านเด็กๆเหล่านี้ จะมีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนซือหาวกล่าว เราให้ความสำคัญกับเจ้า แต่ตอนนี้เจ้ากลับต้องการให้เราเลี้ยงดูเด็กเหลือขอเหล่านี้ กระโหลกแก้วเริ่มไม่พอใจ รีบมาตรงนี้มาแสดงความเคารพผู้อาวุโสซือหาวตะโกนออกมา เราเด็กหนุ่มสาวจากหมู่บ้านหินผาล้วนเข้าแถวแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมด้วยความจริงใจ หลังจากพวกเขากลับมาที่หมู่บ้านหินผา พวกเขาก็เริ่มสกัดไขกระดูกซากศพเหล่านั้นเพื่อทำเป็นยาขั้นเทพ และยาศักดิ์สิทธิ์อื่นๆสำหรับซือหาวเขาได้นำแท่นบูชาขนาดเล็ก และสิ่งมีชีวิตทั้งสามมากับเขาด้วย เพื่อไปพบกับราชันแห่งดินแดนปิดผนึก เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ราชันแห่งดินแดนปิดผนึกก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างแล้ว เขาลอยตัวขึ้นบนอากาศเสื้อผ้าเขาเป็นสีขาวบริสุทธิ์ พร้อมกับเปล่งเสียงเบาๆ วิญญาณญาติของข้า เขาพูดคือน้ำเสียงของเขามีเสน่ห์สามารถทำให้ผู้คนมากมายหลงไหล แท่นบูชาขนาดเล็กแกว่งไปแกว่งมากระโหลกแก้ว กระดูกแขนสีทองและลูกตาที่มีเลือดเริ่มสั่นเล็กน้อย แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจแต่ยังพอต้านทานได้ สหายเต๋าไปตามทางเจ้าเถิดพวกเราไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งกับเจ้าข้าเพิ่งรู้ตัวว่าหลงกลเจ้าเด็กนี่เขาบอกว่าเขาจะพาเรามาที่ดีๆไม่คิดว่าเขาจะต้องการข่มขู่เราเฮ้ยสหายเต่าคนนี้ไม่ทราบว่ามาจากยุคใดในเวลานั้นไม่ต้องกล่าวถึงกระโหลกแก้วไปเลยแม้แต่กระดูกมือและดวงตาที่อาบไปด้วยเลือดก็เริ่มเปล่งเสียงสนทนากันขึ้นมาแล้วข้าเป็นคนที่เกิดหลังจากพวกเจ้าพวกเจ้าไปหลังเขื่อนมาแล้วหรือราชันแห่งดินแดนปิดผนึกถามเจ้าเคยไปที่นั่นมาแล้วอย่างนั้นหรือ กระโหลกแก้วตกใจนั่นคือที่มาของความโกลาหลทั้งหมดหลังจากเข้าไปแล้วเจ้ารอดชีวิตกลับมาหรือไม่ลูกตาที่มีเลือดอาบนั้นทอประกายลึกลับร่างกายข้าตายไปแล้วแต่เต่าของข้ายังคงดื้อดึงมันเล่ร่อนไปทั่วโลกดำรงอยู่ด้วยความไม่เต็มใจจากความพ่ายแพ้ราชันแห่งดินแดนปิดผนึกกล่าว อย่างไรก็ตามราชันแห่งดินแดนปิดผนึกกล่าวกับทั้งสามอย่างสุภาพพร้อมกับเชิญให้พวกเขานั่งลงเพื่อดื่มชาอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งสามไม่มีร่างและพวกเขาไม่สามารถทำให้ร่างที่แท้จริงปรากฏได้สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่สถิตอยู่ในแท่นบูชานี้เท่านั้น เสื้อหาวรู้สึกตัวสั่นอย่างมากเขารู้ว่าเขานำสัตว์ประหลาดทั้งสามนี้มาถูกที่เขาต้องการให้ราชันดินแดนปิดผนึกสนทนากับพวกมันเพื่อเขาจะได้ฟังอยู่ด้านข้างท่านผู้มีเกียรติสามท่านเชิญเถิดราชันแห่งดินแดนปิดผนึกโบกแขนเสื้อสีขาวแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วแต่สง่าราศีเขายังคงอยู่เขาโบกแขนเสื้อให้กระโหลกแก้วและคนอื่นล่อนลงบริเวณใกล้ๆกระท่อมมุงจากไม่ไกลออกไปไผ่หยกแกว่งไกวเปล่งแสงกอบแก่ปลดปล่อยกลิ่นสดชื่นสะอาดสะอ้านออกมา เด็กเซียนทั้งสองปรากฏขึ้นอีกครั้งพวกเขายืนอยู่ด้านหลังของราชันดินแดนปิดผนึกพร้อมกับรินชาให้กับทั้งสามคนแม้ว่าแขกทั้งสามจะไม่ดื่มก็ตามแท่นบูชาร่อนลงบนพื้นตามคำเชิญของเจ้าบ้านพวกเจ้าถูกคนเลี้ยงไก่คนนั้นสังหารอย่างนั้นหรือราชันแห่งดินแดนปิดผนึกถามได้สีหน้าจริงจัง เสื้อหาวตกตะลึงคำพูดเหล่านี้คืออะไรผู้เชี่ยวชาญเลี้ยงไก่นี่มันเรื่องไร้สาระไปหน่อยหรือแต่ทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นได้บ้างเขาเคยได้ยินชาวเวียเซิงที่เป็นผู้อมตะคำรามบางสิ่งบางอย่างออกมาในตอนนั้นผู้ยิ่งใหญ่บางคนในโลกอนาคตนั้นเลี้ยงขงเพิงที่แท้จริงเป็นไก่ไว้เฝ้าบ้านคนผู้นี้ทรงพลังมากเพียงใดกับสามารถสังหารราชาอมตะถึงสามคนได้เป็นไปได้ไหมว่าผู้ที่ ราชันดินแดนปิดผนึกพูดถึงคือบุคคลนี้ มันน่าร้ายจริงๆเราถูกคนอื่นฆ่าแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมยังแตกออกเป็นเสี่ยง ตอนนี้เราไม่มีความทรงจำจากชาติก่อนรู้แต่เพียงว่าเราร่วงหล่นลงระหว่างการประลองครั้งสุดท้าย กะโหลกแก้วกล่าวด้วยความเศร้าโศกจำไม่ได้เลยหรือราชันแห่งดินแดนปิดผนึกรำพึงกับตัวเองจากนั้นเขาพูดถึงสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งว่าถูกฆ่าโดยคนขายยาปลอมนี่กับคุ้นเคยอยู่บ้างเรามีกรรมร่วมกันหรือเปล่ากะโหลกแก้วกล่าวสิ่งนี้ท้ายเสือหาวอดไม่ได้จะคาดเดาเพิ่มเติมขายยาปลอมคำพูดนี้แปลกเกินไปนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังหรือเปล่า มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาอย่างแน่นอน แม้ว่ามันจะแปลกแต่ซือหาวก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อาจจะเป็นเจ้านั่นก็ได้ซือหาวเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ว่ามีต้นไม้ระดับราชามตะที่ถูกแบ่งออกเป็นหกชิ้นชิ้นส่วนทั้งหกของมันต่างก็ระดับบ่มเพาะตกลงมากลายเป็นยาเซียน มีเพียงเจ้าตัวนี้เท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับยาไม่นึกว่าฉายาเขาจะอุอาจขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เขาหรือจะเป็นคนเชือดหมูราชันแห่งดินแดนปิดผนึกยิ้มและถามออกมาอย่างใจเย็นเสือหาวพูดไม่ออกอย่างสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญแบบไหนถึงมีชื่อแบบนี้ดูเหมือนตัวตนเหล่านั้นจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแต่เหตุไฉนชื่อของพวกเขาถึงได้แปลกประหลาดจนดูตลกอยู่บ้างคนเชือดหมูสหายเต่าเจ้ากำลังเยาะเย้ยเราข้าพอจะจำได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากสุดสามารถล้างเผ่าพันธุ์โบราณไปหลายเผ่าเจ้าตัวนี้โอหังอย่างยิ่งมันประกาศว่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกมันสังหารต่างเป็นหมูทั้งหมด กระโหลกศีรษะแก้วถอนหายใจด้วยความขมขื่นเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ข้าควรจะเรียกเขาว่าคนขายเนื้อมันเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายสมควรจะถูกสับเป็นหมื่นชิ้นไม่ทราบว่าตอนนี้มันยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ราชาแห่งดินแดนปิดผนึกรำพึงกับตัวเองซื้อหาฟังจากด้านข้างต้องการพูดหลายครั้งราชันปิดผนึกหันหน้ามาตัดบทเขาว่ามีบางอย่างที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในการฝึกของเจ้าจะดีสุดหากเจ้าแข็งแกร่งไปเรื่อยๆและค่อยๆทราบเรื่องนี้ตามความแข็งแกร่งของตัวเองซื้อหาจำได้ว่าราชันแห่งดินแดนปิดผนึกพูดแบบเดียวกันเกี่ยวกับโลกแห่งความมืดและแน่นอนว่ามีความน่ากลัวมากมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แม้แต่ซือถูก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดหรือว่าดินแดนทั้งหมดของฝั่งนั้นเคยถูกกัดกร่อนมาก่อนนับตั้งแต่ยุคที่จักรพรรดิล่วงโรยก็เกิดยุคสมัยอันยิ่งใหญ่มากมายผ่านไปครั้งแล้วครั้งเล่าคนและสิ่งของเหล่านี้จะกลายเป็นกระแสน้ำไหลเชี่ยวแห่งกาลเวลาแม้ว่าพวกเขาจะเป็นบุคคลสำคัญในสมัยของพวกเขาสามารถเขย่าโลกนี้ให้สั่นสะเทือนจนทุกชีวิตหวาดกลัวแต่เมื่อ เทียบกับสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ทั้งหมดบางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นราชันแห่งดินแดนปิดผนึกกล่าวกับซื้อหาวเบาๆจากนั้นเขาก็คิดกับตัวเองและส่ายศีรษะในท้ายสุดซื้อหาวก็ฟังทุกอย่างด้วยความงงงวยเขารู้เพียงว่าฉากจริงหลังเขื่อนเป็นที่มาของความโกลาหลทุกอย่างที่มีในโลกนี้เบื้องหลังของมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริงไม่น่าแปลกใจเลยที่เทพหลิวจะหายตัวไปที่นั่นเขามีเป้าหมายและเหตุผลอะไรของเขาเทพหลิวยังสามารถกลับมาได้หรือไม่ใบหน้าของซือหาวเคร่งเครียดขึ้นทันทีแม้แต่คนที่แข็งแกร่งระดับราชันแห่งดินแดนปิดผนึกคนนี้ยังต้องคลานกลับมาท้ายสุดเขาเหลือกระโหลกศีรษะเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าขอบครับ